กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ สำหรับนิยายวายเรื่อง แรกพบ หลงรัก ปักใจ ภาคนายพลไฟครับ วันนี้นิยายวายของเราขอเสนอเป็นบทที่สิบเก้า ตอนที่เก้าสิบสองของเรื่องกันแล้วนะครับ ตอนนี้มีชื่อตอนว่า ฮูหยินสกุลว่าน ก่อนจะไปฟังนิยายสนุกสนุก เรื่องนี้แอดขอแถลงไข เพื่อเป็นการขอบคุณ และก็ขออภัย ไปพร้อมๆกันนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจ ขอบคุณที่เข้าใจ และก็ต้องขออภัยถ้าเกิดมีวันไหนเสียงไม่ไพเราะหรือว่าอ่านไม่ลื่นไหลไม่น่าฟัง อาจจะมีบางตอน ที่ นักอ่านคนนี้อาจจะเหนื่อยจากการทำงานนะครับ แล้ววันไหนที่ไม่ได้ลงก็เช่นเคยครับ อาจจะปวดหัวปวดท้อง หรือว่าเหน็ดเหนื่อยมากต้องขออภัยจริงๆนะครับ โปรดติดตามรับฟัง ตอนสนุกสนุกตอนนี้กันได้แล้วครับ ไว้ลุยหลาน เป็นเจ้า น้ำเสียงสูงปี๊ดของจือหลิน แสดงออกถึงความ ปิติยินดีหาอะไร มาเทียบเทียมเท่ามิได้เลย ว่านจือหลินถึงกับร้องเสียงหลง เพราะคนที่ไม่คิดว่าจะได้เจอหน้า หนำซ้ำยังลืมไปแล้ว ว่ายังมีตัวละครตัวนี้อยู่ในเรื่องไปเลยด้วยซ้ำ ท่านแม่ทัพหลวงแห่งเมืองชิงหลง น้องชายหัวแก้วหัวแหวน ของท่านอ๋องหลานลู่หาน จู่ๆก็มา ปรากฏตัว พร้อมกับมาดเท่ๆ ไม่เคยเปลี่ยน เขาเป็นคนเดียวที่ไม่ว่าจะปรากฏตัวขึ้นในฉากไหน ก็แย่งซีนพระเอกตลอด เป็นเจ้าจริงๆด้วย ข้าดีใจเหลือเกิน เจ้ามาได้ถูกเวลาดีแท้ แน่นอนอยู่แล้ว เพราะข้าคือคนสำคัญ ที่จะมาช่วยผดุงความยุติธรรมยังไงเล่า <laughs> น้อยลงบ้างกว่านี้บ้างเถอะลุยหลาน ใบหน้าหล่อคมส่งยิ้มละมุนให้ ก่อนจะหันกลับไป เผชิญหน้า กับคนที่กลายมาเป็นศัตรูของเขาไปเสียแล้ว คนคนนั้นคือฝูเย่า ถึงแม้ว่าศัตรู จะล้มลงไปนอน อยู่กับพื้นเสียแล้ว แต่แม่ทัพหนุ่ม ก็ยังคง จ่อดาบลงไปที่คอของอีกฝ่ายไม่ยอมละมือออกไป แม้แต่คืบเดียว พวกเจ้าเป็นใคร กล้าดียังไง ถึงคิดจะมีเรื่องกับคนของท่านนายพลไฟ ช่างจองหองยิ่งนัก นี่พวกเจ้า จับพวกมันไว้ให้หมด เฉินไมลี่ส่งเสียงดัง ปะทะใส่หน้า ของคนที่เรียกได้ว่า เป็นแขกของท่านนายพลเช่นกัน ลุยหลาน รู้สึกว่า นางไม่ค่อยรู้จัก ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเอาซะเลย นางเป็นใคร เออ <laughs> เป็นภรรยาของ ท่านอ๋อง เออ ท่านนายพลน่ะ <laughs> เจ้าคงเป็น เมียน้อยของพี่ข้าสินะ สามหาว นี่เจ้าบังอาจ ใช้วาจาล่วงเกินคุณหนูใหญ่งั้นหรือ ลุกขึ้นมานั่งให้ได้เสียก่อน แล้วค่อยมาตะคอกใส่หน้าข้า ไว้ลุยหลาน กดปลายดาบลงไปที่ขาของฝูเย่า เขาส่งเสียงร้องโอดโอยออกมา ด้วยความเจ็บปวดยิ่งนัก นายพลไฟกลับมา พร้อมกับปีศาจแขนเดียวที่เขาตามไล่ล่าอยู่นานหลายเดือน เขาสะกดวิญญาณของปีศาจตนนี้เอาไว้ เตรียมนำตัวถวายแก่ฮ่องเต้ ท่านนายพลทุ่มเทสุดกำลัง เพื่อจับตัวปีศาจตนนี้กลับมาให้ได้ เพราะคิดว่าจะได้เจอกับหวังอู่เฉิมอีกครั้ง แต่ทว่าตอนนี้กลับพบว่าหวังอู่เฉิมได้ออกจากร่างของมันไปซะแล้ว ไม่เคยรู้มาก่อนว่างานอดิเรกของเสด็จพี่ เป็นการจับปีศาจ ใบหน้าของนายพลหนุ่มนิ่งเฉยไม่บ่งบอกอารมณ์ แต่คนพูดกลับมีสีหน้ากลุ้มกลิ่มอยู่ตลอดเวลา เว่ยรุ่ยหลานรู้ดีว่าพี่ชายต่างสายเลือด คงกำลังโกรธที่เขาเกือบจะมาช้าเกินไปแล้ว ยังมีอีกคนที่มีสีหน้าหงุดหงิดไม่แพ้กัน คนนั้นคือเฉินเหมยลี่ นางไม่พอใจเป็นอย่างมากที่ว่านจือหลินชักศึกเข้าบ้าน จนทำให้คนของนางถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บ ท่านพี่ต้องให้ความเป็นธรรมกับคนของน้องด้วยนะเจ้าคะ นายพลไฟ มองเฉินเหมยลี่หน้าเครียด อีกฝ่ายเป็นถึงลูกสาวของตระกูลเฉิน ตระกูลนี้ ลูกผู้ชายเป็นหมอทั้งตระกูล ซ้ำยังอุทิศตน เพื่อถวายการรักษาให้แก่ฮ่องเต้ มีความดีความชอบ ลูกผู้หญิงของบ้าน ก็ล้วนแต่เป็นหญิงงามเพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติ การเป็นศรีภรรยาที่ดี ชายใดล้วนหมายปองอยากได้ฮูหยินตระกูลเฉินมาไว้เพื่อประดับบารมี หันกลับมามองที่ฮูหยินสกุลว่าน ดวงตากลมโตสุขใส กระพริบปริบปริบ ดวงหน้าหวานเขินอายทุกที เวลาที่ถูกจ้องมอง ริมฝีปากอิ่มสวยสีชมพูระเรื่อ หน้าจุมพิษ พรางดูดดื่ม เสียให้หายเข้าไปในโพรงปาก อีกทั้งลูกน้อยสองแฝดชายหญิง กำลังน่ารัก น่าหยิกน่าหยอก พูดจาเจ้ยแจ้ว ถามนู่นถามนี่ จนคนเป็นแม่ ต้องเทียวเอามือปิดปาก แต่แล้วก็กลับ เห็นเป็นเรื่องสนุก พอถูกเอามือปิดปาก ก็หัวเราะคิกคัก ชอบใจใหญ่ และแล้ว จู่ๆท่านเจ้าบ้าน ก็เผลอยิ้มออกมา อย่างไม่รู้ตัว ท่านพี่ ท่านฟังน้องอยู่หรือไม่ หืม เจ้าว่าอะไร น้องบอกว่าให้ท่านพี่จัดการ แขกผู้บุกรุกของท่านพี่ เพื่อให้ความเป็นธรรม กับคนของน้องด้วย นายพลไฟนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แขกก็คือแขก จะจัดการได้อย่างไร ท่านเจ้าของบ้านตอบออกไปเพียงเท่านั้น ก็เหลือบมองไปทางลูกกับเมีย ที่กำลัง โยเยงอแง แย่งเอาถุงผ้ากำมะหยี่สีแดงของคนเป็นแม่กันใหญ่ ว่าด้วยเรื่องถุงผ้ากำมะหยี่สีแดง สีช้ำเลือดช้ำหนองของว่านจือหลิน ที่ติดตัว มาตั้งแต่ครั้งยังเป็นเด็ก เนื่องจากถูกพ่อแม่ ขายไปให้กับบ้านเศรษฐีในครั้งนั้น จนจับพลัดจับผลูได้มาอยู่หอคณิกาชายนั่นเอง
ขอนพี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ของท่านพี่
ของแม่เอง เงียบเงียบหน่อย ผู้ใหญ่กำลังคุยกัน เด็กๆ
แต่ท่านพี่ย่านถุนไป
พี่ไม่ได้แย่งนะ เงียบเงียบ
ท่านพ่อ ท่านพ่อ
ว่านจือหลินยกมือขึ้นปิดปากเจ้าเด็กแฝดเอาไว้อย่างรวดเร็ว เมื่อในขณะนี้เกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันของทั้งคู่ จนเสียงดังลั่น ถึงจะตัวเล็กกว่าปกติ แต่ก็ส่งเสียงดังสะท้านฟ้า สร้างความประหลาดใจ ให้กับผู้คนในที่แห่งนี้ เด็กตัวจิ๋วหลิว แต่กลับ พูดได้ ราวกับเป็นเด็กที่โตแล้ว <coughs> ลูลู หลินหลิน มาหาพ่อมา จากนั้นนายพลไฟ ก็ได้ที อุ้มเจ้าสองแฝดด้วยแขนคนละข้าง แล้วเดินจากไปอย่างหน้าตาเฉย <laughs> นี่คือเอกลักษณ์ของหลานลู่หาน ถ้าไม่ชอบใจกับสิ่งใด ก็มักจะเดินหนีจากสิ่งนั้นไปในทันที เว่ยลุ่ยหลานนั้นคุ้นเคยกับท่าทางแบบนี้ดี จึงได้ หัวเราะออกมา ถุงผ้ากำมะหยี่สีแดง นั้นเป็นของแม่เจ้า เพราะฉะนั้น คืนให้แม่เจ้าไปเสีย จือลิน มารับเอาไปเก็บไว้ พ พพะยะค่ะ เจ้าตัวต้วมเตี้ยมสาวเท้าก้าวตามหลังสวามีและลูกแฝดของเขาไป มือก็ยื่นรับเอาถุงผ้ากำมะหยี่มาเก็บเอาไว้ ในสาบเสื้อชั้นใน พร้อมกับก้มหน้า รับฟังบทสนทนา ระหว่างพ่อลูก แล้วก็แอบยิ้มตาม พวกเจ้าอยากได้ถุงผ้ากำมะหยี่งั้นหรือ
ใช่ ขอรับท่านพ่อ ลินลินก็อยากได้เจ้าค่ะ
ลูลูอยากได้มากกว่า
ลินลินก็อยากได้มากกว่า
<laughs> ถ้าอย่างนั้น พ่อให้พวกเจ้า ทั้งคู่เลยดีไหม เย้ เย้ เย้
เย้ เย้
ขบวนแห่ของหลานอ๋อง ที่ประกอบไปด้วยเจ้าสองก้อนแฝด เจ้าตุ้มเตี้ยม น้องชายหัวแก้วหัวแหวน และ เสียงพึบพับ จากฝีเท้า ของใครบางคน ที่ดังขึ้นตามมา ไม่หนักไม่เบา อยู่บนหลังคาของจวนแห่งนี้ เขาคนนั้นก็คือ นักรบไฟบิน ที่ตอนนี้ กลายเป็น องครักษ์พิทักษ์เธอไปแล้วนั่นเอง ตัวนู ขอรับท่านนายพล จัดห้องพักให้แขกผู้บุกรุกของข้าด้วย รับทราบขอรับ เช้าวันต่อมาในขณะที่ว่านจือหลินกำลังล้างหน้าล้างตาให้กับลู่ลู่และหลินหลิน ก็เกิดเสียงดังอึกทึกคลึกโครม ดังมาจากทางด้านนอกของจวน อาลั่ววิ่งหน้าตาตื่นเข้ามา พร้อมกับอาการกระหืดกระหอบ ท่านพี่ว่าน ข้างนอกมีคนเต็มเลยอะ ลู่ลู่ได้ยินอย่างนั้นก็เป่าปี่เสียงดังลั่นไม่พูดพร่ำทำเพลงแต่อย่างใด นายพลไฟที่ว่าราชการกับฮ่องเต้ เรื่องปีศาจแขนเดียวอยู่ก็ขอทูลลากลับมาทันที ในเมื่อจับปีศาจกลับมาได้แล้วจากนั้นก็รับรางวัล เป็นอัน เสร็จพิธีการสำคัญ เอ่อ <coughs> เอ่อ พวกท่านทั้งหลาย ไม่ทราบว่า มาหาข้า ด้วยเหตุผลอันใด เหล่าข้าน้อย มาเพื่อคารวะฮูหยินว่าน และคุณหนูทั้งสองเจ้าค่ะ ที่ถามออกไป เป็นเพราะความสงสัยและ ความตื่นกลัว แต่แล้วคำตอบที่ได้รับกลับมา กลับเป็นถ้อยคำ ประสานกันเสียงดังสนั่นจวน ฮะ ฮะ ฮูหยินว่าน ง งั้นเหรอ ถูกต้องแล้วเจ้าค่ะฮูหยิน พวกเราได้รับคำสั่งจากท่านนายพลให้เรียกท่านว่าฮูหยินว่าน และปรนนิบัติรับใช้ฮูหยินและคุณหนูทั้งสองให้ดีที่สุดเจ้าค่ะ ฮะ ฮะ เอ่อ จากตอนแรกที่คิดว่าจะดุลูกชายคนโตที่จู่ๆก็เป่าปี่เสียงดัง เรียกพ่อบังเกิดเกล้าของเขาให้รีบกลับมา แต่ตอนนี้กลับนึกขอบคุณลูกลู่ลู่ที่ช่างรู้ใจ โดยการรีบเรียกพ่อของเจ้ามาเคลียร์กับแม่ให้รู้เรื่องกันไปเลย นี่คิดจะหาเรื่องเดือดร้อนให้กันให้ได้ใช่ไหม เกิดเรื่องอะไร หรือพวกเจ้าแม่ลูกไม่พอใจ ที่พ่อเคารพยกย่องแม่เจ้า ให้เป็นฮูหยินงั้นหรือ เสียงฝีเท้าหนักเหยียบลงบนพื้นหน้าห้องของว่านจือหลิน พร้อมกับน้ำเสียงทุ้มต่ำที่คุ้นหูเสมอ พอท่านเจ้าของบ้าน ปลายเท้าแตะถึงพื้น ลูกๆก็วิ่งกลูเข้าไปเกาะแข้งเกาะขา ทั้งที่เมื่อกี้ รักแม่มากมากไม่ใช่ว่าไม่พอใจสักหน่อย เพียงแต่อาจเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นอีกเป็นแน่ เรื่องวุ่นวายอะไร ท่านอ๋องก็ทรงทราบนี่พะยะค่ะ เจอลินตอบน้ำเสียงแผ่วเบา เพราะไม่อยากพูดให้ใครได้ยิน สำเนียงและวิธีใช้คำพูดระหว่างเขากับหลานอ๋อง มีข้าอยู่ทั้งคน ข้าจะปกป้อง ลูกและก็เมียของข้าเอง ถึงจะพูดแบบนั้นแล้วทำให้สบายใจขึ้นมาเยอะก็เถอะ แต่ก็อดเป็นห่วงมากไม่ได้จริงๆ คนอย่างเฉินเหมยลี่ นับว่าเป็นผู้ที่มีอิทธิพลคนหนึ่ง ในเมืองเลยก็ว่าได้ ไม่ใช่กลัวแพ้ แค่ไม่อยากวุ่นวายกับใครจริงๆ พรุ่งนี้ ต้องเตรียมตัวรับกับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นให้ดีไว้เลยเชียวจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับบทที่ สิบเก้า ตอนที่ เก้าสิบสอง ของเรื่องนะครับ โปรดติดตามรับฟัง และเอาใจช่วยฮูหยินสกุลว่านของเรากันด้วยนะครับ เจ้าเด็กแฝด ลู่ลู่และหลินหลินด้วยนะครับ ตอนนี้เว่ยรุ่ยหลานกับนักรบไฟบินกลับมาแล้วนะครับ รับฟังตอนต่อไปได้ในวันถัดไปครับ